ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังคงมีส่วนของพิธีการที่เรายังคงอยู่ในงานด้วยค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดู วันนี้ในส่วนของพิธีการก็จะมีได้มีโอกาสเป็นพิธีลอดซุ้มกระบี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนจากหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นโชว์ที่เราเตรียมไว้
คือต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเขาจุดเริ่มต้นของผม
ค่ะ ค่ะ
เอาจับมารวมกันอยู่ในนี้
ของเราในทั้งสองอาชีพความเป็นนักแสดงเป็นนางแบบรวมถึงพี่หมีที่เป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากจะมีโชว์
ใช่ เล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยๆทั้งจากรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ๆโอ้โหก็ น่าจะกรุงเทพรถติดอะครับ
อุ้ย
<laughs> เราเล่นไม่หรอกไม่หรอกก็วันนี้วันศุกร์ไงวันนี้วันศุกร์รถน่าจะติดอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าก็คิดว่าน่าจะก็
เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ ค่ะ
เอามีประมาณหนึ่ง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าคือคนที่เรารัก เป็นพี่พี่น้องๆเรา
ค่ะ
และครอบครัว
ค่ะ
ไม่ถึง
คิดว่าอาจจะด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามเตรียมการต้อนรับทุกอย่างอย่างเต็มที่เนาะ
ใช่ใช่
ก็
ทำให้ดีที่สุด
ทำให้ดีที่สุดใช่ค่ะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะบอกว่าการจัดงานแบบเป็นอะไรที่โหรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าในครั้งหนึ่งเราก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะ
เยอะมากใช่ อืม ไม่มีเลยครับอันนี้เป็นเรื่องของความสนุกเป็นเรื่องของความสนุกเป็นเรื่องของ
ความชอบ
ความชอบของแต่ของเขาและของผมก็มาจับมารวมกันแล้วเป็นความมันคือความสนุกแหละ
ใช่ค่ะ
มันความสนุกด้วยรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง
ดอก ส่วนดอกไม้ดอกไฮเดรนเยียที่เราเอามาคราวนี้ค่ะก็จะเป็นดอกที่เป็นทุ่งไฮเดรนเยียที่เราได้ไปเที่ยวกันสองคนเป็นทริปที่เราได้ไปเที่ยวกันสองคนก็เลยเป็น memory ดีๆก็เลยนำมาอยู่ในงานนี้ของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่จะเป็นดอกไม้ที่ทุกคนได้เห็นดูเป็นธีมแต่ในงานไม่ได้มีธีมไม่ได้มีสีอะไรที่เป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะก็สวยงามสนุกได้ตามปกติหมดเลยค่ะ
งาน ไม่นะฮะเราจัดเขาเรียกว่าตามความสนุกความชอบนะ
<laughs> ตามโอกาสมากกว่าเพราะว่าจัดครั้งแรกนะก็เป็นเหมือนพิธีสวมแหวนเนาะพี่หมี
ครอบครัว
ครอบครัวค่ะแล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้มีพิธีจัดแบบเหนือแบบล้านนาเพราะเนื่องจากว่าเป็นวัดเป็นสถานที่ที่เรามีโอกาสได้ไปทำบุญกันอยู่เรื่อยๆพระอาจารย์ท่านก็เมตตาบอกว่าจะจัดเป็นพิธีแบบล้านนาให้
ต้อง ขอเรียบเรียงอันนี้ดีกว่าว่าอันแรกอะคือสวมแหวน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยการเดินทางของเราทั้งหมดอะตลอดเวลา11ปีเนี่ยเราจะขึ้นเหนือด้วยกันตลอดเป็นการทำบุญทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
มันเลยเราเลยร้อยเรื่องราวชีวิตของเราจนมาถึงวันเนี้ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนเย็นนี้มันก็คือการร้อยเรื่องราวชีวิตของเราอีกเหมือนกัน ที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือ เป็นการประกอบ ที่11ปีตั้งแต่วันที่เราได้รู้จักกัน จนมาถึงวันนี้ครับมันคือการประกอบเรื่องราวทั้งหมด
อืม
โหถามผมเถอะว่ากี่ชุด
รอบของแพน5ชุดค่ะ5ชุด
เหมือนกันแหละครับ แต่เหนื่อยไหมผมมาเหนื่อยกว่าเขา
แต่รอบนี้เราจะมี sequence ของแต่ละชุดที่จะคนละแบบกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันคือทีเดียวแต่เราจัดเวลาแต่รอบนี้คือแต่ละ sequence ก็จะเป็นแต่ละชุดค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นพี่ๆดีไซเนอร์ไทยที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันหรือว่าเห็นการเติบโตของเราหรือว่าได้เริ่มต้นกันมาตั้งแต่เราทำงานแรกๆมาเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้ทำชุดในทุกๆชุดของวันนี้ยังมีความเป็นผ้าไทยที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยค่ะผสมมาด้วยอยู่ในทุกๆชุดเลยค่ะ ชอบทุกชุดต้องให้เดี๋ยวมาเรียงดูดีกว่าว่าคือแต่ละชุดเราก็พยายามเลือกให้เหมาะกับ sequence ที่เราลงอะไรเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้แถลงข่าวเดี๋ยวมีลงเรือ touristing อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างมีตอนถ่ายรูปหน้า backdrop ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดของโพเอมแล้วก็ จะมีตอนที่เข้า
ไปดูเองดีกว่า
อ๋อโอ้ ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่เราผมรอเลยก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นชุดของพี่
ข้างในค่ะ พี่หมีจะใส่ชุดราตรีสโมสรค่ะแล้วแพนจะใส่ชุดของอาซาวาแล้วก็จะมีแฟนโชว์ของพี่คณาพจน์แล้วก็จะมีปฏิญญาที่เป็นในช่วงดนตรีในช่วงหลังอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เน้นเหมือนเป็นความสนุกเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นกับครอบครัวกับหลานๆน้องๆลูกเพื่อน
ลูกเพื่อน
ลูกเพื่อนเพื่อนๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบ เป็นคนรักกันที่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยกันค่ะ
มัน แล้วรายละเอียดอย่างหนึ่งก็คือที่เราใส่เข้ามาครับก็คือซุ้มอาหารที่เราเอามาในวันเนี้ยที่ให้กับพี่ๆที่ทุกคนได้ทานกันวันเนี้ยมันคือเป็นอาหารสิ่งที่เราสองคนอ่ะชอบและเราเลือกคือทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นสิ่งที่ประกอบเรื่องราวของเราทั้งหมดอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
แม้กระทั่งอาหารเราก็เก็บรายละเอียด
ค่ะ ชุดนี้เป็นของแบรนด์กล้าเลิฟค่ะครูทิมนะคะก็ทำชุดนี้ให้ของพี่หมี
ก็ Black Diamond เป็นน้องที่สนิทกันเขาทำลายเสื้อสูทเราก็
แบล็คไดมอนด์
นี่แหละครับ
คนกันเอง ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆทุกชุดนะคะจะมีโอกาสได้บอกกันว่าชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนแต่ก็ขึ้นอยู่กับอยากให้เป็นผ่านสายตามุมมองของพี่ๆดีไซเนอร์ที่มองเรากลับมาด้วยเช่นกันเพราะเนื่องจากว่าพี่ๆจะบอกว่าแพนใส่ชุดมาเยอะมากนึกไม่ออกเลยว่าจะให้แพนใส่แบบไหนแพนก็เลยบอกว่าโจทย์แพนคืออยากได้เป็นผ้าไทยที่เราใส่ได้แล้วเหมาะกับโอกาสแต่ว่าดีไซน์เนี่ยอยากให้พี่ๆช่วยเราดูหน่อยว่าแบบไหนจะดูเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามน้องแพนเค้กนิดนึงคือจริงๆความสวยเนี่ยคือสวยอยู่แล้วแต่หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้สวยขึ้นเปล่งปลั่งสวยขึ้นนี่ไปทำอะไรเพิ่มเติม
อ่ะเรื่องไหนดีคะ
<laughs>
เอาเรื่องไหนดีคะ
สวยขึ้นแต่ว่าหลังจากที่แบบแต่งแล้วแต่ว่าครั้งนี้ดูแบบสวย10
อ๋อ ค่ะ
สวย10
ก็คนแต่งแล้วไง
อืม
จริงๆอัพสวยไปเพื่องานนี้หรือเปล่า
เพื่องานนี้ใช่จริงๆเราก็มีการแบบคือดูแลตัวเองกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะมีแล้วก็มีไปทำตาสองชั้นมานิดนึงค่ะมีคนถามเหมือนกันว่าอ๋อนี่ทำตรงไหนมาขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่าคือ กับธีรพรคลินิกมีโอกาสได้แบบ รู้จักกับคุณหมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นจัดงานแต่งงานครั้งนี้ใจแอบกังวลมากว่าคุณหมอคะแล้วจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวแบบเวลาเป็นอีกหลักเดือนจะแบบถึงเวลาอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยบอกว่าคุณหมอบอกสบายมากแล้วก็ มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเหมือนกันในเรื่องนี้เนาะพี่หมีเองก็ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันเพราะว่า มันเหมือนเราไม่เคยอ่ะเนาะแล้วพี่หมีก็ยังแบบโอเคใช่ไหมจะโอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไปทุกอย่างมันไม่เหมือนอย่างที่คิดอะค่ะมันเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆแล้วมันก็ happy มากแล้วก็ทุกคนในครอบครัวคุณแม่เองก็ดูแลเตรียมตัวเองมากๆก่อนที่จะมาถึงงานวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนรู้สึกเลยว่า ปัญหา
ค่ะ คือจริงๆแพนอะตาไม่เท่ากันมาตลอดถ้าเกิดคนสังเกตคือแพนก็จะติดสติ๊กเกอร์บ้างตาชั้นก็จะไม่เท่ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คราวนี้พอดูปุ๊บคุณหมอบอกว่าเอานิดนึงนิดเดียวแพนบอกว่าคุณหมอขอธรรมชาติสุดๆที่ยังเป็นตาเราเนาะก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นค่ะมันก็จะมีความชัดขึ้น